สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางมาเก็บบวบเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนของคุณแฟนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาช่วยแฟนเก็บนะคะ แล้วก็จะเลือก เอ่อ ลูกที่สามารถเก็บได้ เราก็จะมาเก็บใส่ตะกร้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปขึ้นรถ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ในช่วงที่เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็ ร่มเย็นดี บาง บางลูกนะคะ ก็จะมีตำหนิหรือมี พวกแมลงมาเจาะบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดา เมื่อบวบต้นบวบเริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะมียอดนะคะที่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการจับยอดนะคะ เพื่อให้อยู่ติดกับเชือกแล้วก็เลื้อยเลื้อยไปตามเชือก ในส่วนของลำต้นนะคะ หรือ ยอดที่เริ่มคุมเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะต้องมีการนำไม้มาค้ำไว้เพิ่มมากขึ้นเพื่อป้องกัน น้ำหนักที่มากเกินไปหรือลมพายุที่มามีส่วนให้ ต้นบวบของเรานะคะ ได้ล้มลงไปได้ และนี่ก็เป็นการทำสวนบวบเหลี่ยมที่จังหวัดสระแก้วค่ะ